สวัสดีค่ะ ฝันก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ความสวยงามพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นท้องฟ้า
เช้านี้เรามาสวนธนาภิรมย์กันนะคะ
เวลา6 โมงเช้านะ ที่สวนธนาภิรมย์
ฝันจะพาเพื่อนๆมาชม
มาชมด้วยกันนะคะบรรยากาศสวยๆและวิวสวยๆ
สวนธนาภิรมย์และคนออกกำลังกายด้วยกันค่ะ
และคนมาออกกำลังกายปั่นจักรยานมาชมกันด้วยกันนะคะ วันนี้ฝันพาเพื่อนๆมาชมวิวสวยๆบรรยากาศสวยๆ
มีอยู่เที่ยงนึงผมนัดแก แดดร่มเลยนะไม่มีแดดนะตอนเที่ยงนะ แกไม่มา
ตอนเช้าๆจะมีคนปั่นจักรยานและมาออกกำลังกายกัน วันนี้ฝันก็พาเพื่อนๆมาออกกำลังกาย ที่สวนธนาภิรมย์นะคะ มาดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น สวยงามมากเลยค่ะ และมาชมดอกไม้กันนะคะ
มีผู้ชายรำหลายคนนะ ให้ผมไปรำกับเขาเลยเหรอ เดี๋ยววงเขาแตกกันดิ
ไม่
เขายินดีต้อนรับ
ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาชมวันนี้ฝันก็พาเพื่อนๆมาชมวิวสวยๆณยามเช้าที่ธนาภิรมย์ อากาศดีมากเย็นสบาย ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ